สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กันในคลิปที่ 2 แล้วเนาะ กับกลุ่ม FYD นะครับ กลุ่ม Follow Your Dreams โรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม จังหวัดนนทบุรี วิชาชีววิทยาครับ กับตอนที่ 2 เข้าใจชีววิทยา สำหรับใครที่ดูคลิปแรกมาแล้วนะครับ ก็จะรู้ว่าเรามาทำอะไรกันสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะก็ ดูคลิปแรกของพวกเราได้ครับที่ไหนดูใน description ด้านล่างนี้นะครับ ว่าติดตามพวกเราได้ที่ไหน พวกเราคือกลุ่มอะไร ดูได้ในคลิปแรกนะครับ เอาคร่าวๆว่าพวกเราเป็นกลุ่มที่สอนโดยไม่แสวงหาผลกำไรละกันเนาะ ทีนี้เรามาถึงตอนที่ 2 แล้วว่าเข้าใจชีววิทยา วันนี้เราจะพูดถึงอะไรกัน นะครับเราก็จะพูดว่าวิชาชีววิทยาคืออะไร แล้วก็หัวใจหลักของวิชาชีววิทยาเป็นอะไรนะครับ ว่าเราจะต้องศึกษาอะไรกันเป็นหลัก แล้วก็สาขาต่างๆของวิชาชีววิทยานะครับว่าสามารถแบ่งแยกย่อยออกเป็นสาขาโดยยึดตามอะไรได้บ้างเนาะ สุดท้ายก็จะดูเกี่ยวกับการศึกษาวิชาชีววิทยาครับว่า นักวิทยาศาสตร์เขาใช้กระบวนการศึกษาวิชาชีววิทยาด้วยอะไรกันบ้างนะครับ สามารถเปรียบเทียบเนื้อหานะครับกับ หนังสือกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ได้ดังนี้นะครับผม บทที่ 1 ก็จะลิงก์กับเรื่องนี้นะครับ บทที่ 1 ในหนังสือเรียนเนาะแล้วก็อีกทีก็บทที่ 2 นะครับ การศึกษาวิชาชีววิทยาโดยตรงเลย โอเค เริ่มเลยนะครับ แต่ก่อนจะเริ่มนี่สไลด์นี้ Welcome to the world of biology นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของชีววิทยาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่คลิปแรกเราได้ทำความรู้จักกันไปแล้ว คลิปนี้เราก็จะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกทางชีววิทยา โลกที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์นะครับ เราจะศึกษาสิ่งมีชีวิต scope ของเราคือสิ่งมีชีวิต ซึ่งสิ่งมีชีวิตมีจำนวนมากมายมหาศาลบนโลกใบนี้ แต่เราสามารถศึกษาได้ด้วยกฎเกณฑ์บางอย่างนะครับ ซึ่งเราจะมาดูกันในวันนี้และตอนต่อๆไป หวังว่าโลกแห่งนี้นะครับจะทำให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนไม่มากก็น้อย หวังว่าทุกคนจะมองโลก ในทางที่เปลี่ยนไป มองสิ่งมีชีวิตเล็กๆ บางอย่าง หรือใหญ่ๆ บางตัว ว่ามีความมหัศจรรย์ในตัวอย่างไรนะครับ สิ่งเหล่านี้ล้วนมีอยู่แล้วในธรรมชาติเนาะ มนุษย์เป็นเพียงผู้เรียนรู้ พี่จะทำหน้าที่เป็นเพียงผู้นำทางเท่านั้นนะครับ วางรากฐานในการเดินทางในโลกแห่งชีววิทยา บอกวิธีการเอาตัวรอด และวิธีใช้ชีวิตในโลกแห่งนี้ที่บางคนมองว่าโหดร้ายเนาะ <laughs> ซึ่งมันไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น เท่าที่พี่จะบอกได้เนาะ แต่การเก็บกระเป๋า เตรียมตัวเดินทางและออกผจญภัยเป็นเรื่องของน้องๆเอง พี่ทำได้แค่ชี้ทาง แต่ไม่ได้ประคองเดินไปตลอดเนาะ เมื่อจบจากเนื้อหาทั้งหมด ที่เหลือก็จะอยู่ในมือน้องๆว่าอยากจะเดินทางต่อในโลกแห่งนี้ในแบบไหน นะครับ โอเค เริ่มเลย ชีววิทยาคืออะไรคำว่า biology เนาะ biology มาจาก bios บวก logos นะครับ คำนี้ก็จะเจอในประโยคแรกของในหนังสือหลาย ๆ เล่มด้วยกัน ซึ่ง มาจากภาษากรีกนะครับคำว่า bios แปลว่าสิ่งมีชีวิตและ logos แปลว่าวิชา หรือการศึกษาอย่างมีเหตุผล นั่นคือ biology คือวิชา คือวิชาที่ศึกษาสิ่งมีชีวิตด้วยกระบวนการบางอย่างอย่างมีเหตุผลมีขั้นตอนนะครับ โอเค ทีนี้เท่านั้นยังไม่พอเราจะมาดูกันว่าอะไร Natural Science คือวิชาวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ คือวิชาที่ว่าด้วยการศึกษากฎเกณฑ์บางอย่างในธรรมชาตินะครับ ความเป็นไปของมัน ซึ่งชีววิทยาเป็นหนึ่งในนั้นเนาะ เป็นหนึ่งใน Natural Science และการได้มาซึ่งความรู้องค์ความรู้ทางชีววิทยานะครับ เราต้องเริ่มจากการสังเกตก่อนเนาะ observe information ก็คือ เราต้องสังเกตอะไรบางอย่างออกมาให้เป็นข้อมูลของเราก่อน ทีนี้ก็มาผ่านกระบวนการอะไรบางอย่าง scientific inquiry นั่นคือการสืบเสาะแสวงหาทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกัน จนสุดท้ายได้ออกมาเป็นความรู้ในทางชีววิทยา ความรู้ในทางชีววิทยาที่เรามาเรียนกันนั้นผ่านกระบวนการต่างๆมาแล้วนะครับ ซึ่งผ่านการทดลองมาต่างๆมากมาย วิทยาศาสตร์สามารถทำซ้ำทดลองได้นะครับ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็ได้สังเกตเรียนรู้และทดลองกันมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งเราก็จะเป็นรุ่นต่อไปที่ต้องไปทำกันนั่นเองเนาะ โอเค หัวใจหลักของวิชาชีววิทยา อย่างที่บอกไปตอนต้นครับว่าวิชาชีววิทยา เป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเนาะ ศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตยังไม่พอ เราศึกษาอะไรต่างๆ ที่แวดล้อมสิ่งมีชีวิตอยู่ด้วย ศึกษาอะไรต่างๆที่แวดล้อม ก็ยังไม่พอเราศึกษาความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมด้วยกันนะครับ โอเค ในแง่มุมต่างๆของสิ่งมีชีวิตที่เราศึกษานั้นเราศึกษาอะไรบ้าง เราศึกษาต่างๆมากมายเลยครับ ทั้งโครงสร้างสรีรวิทยา ก็คือการทำงานของอวัยวะต่างๆนะครับ การทำรงดุล การสืบพันธุ์ การเจริญเติบโต พันธุศาสตร์ วิวัฒนาการ นู่นนี่นั่นมากมายนะครับ เท่าที่เราจะศึกษาในแง่มุมต่างๆของสิ่งมีชีวิตได้ โดยหาความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ซึ่งเราจะได้ไปเรียนในบทต่างๆ ต่อไปนะครับ แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมว่าเราศึกษาอะไรบ้าง ก็จะศึกษาเกี่ยวกับการหมุนเวียนสาร การถ่ายทอดพลังงานในระบบจากสิ่งมีชีวิตสิ่งแวดล้อมหมุนเวียนยังไงถ่ายทอดยังไงนะครับ สิ่งเร้าที่มากระตุ้นสิ่งมีชีวิต แรงผลักดันทางวิวัฒนาการต่างๆ แล้วก็อื่นๆ อีกมากมายนะครับ โอเค เนาะ หัวใจหลักของวิชาชีววิทยาโดยสรุปแล้วก็คือเราจะศึกษา main point หลักอยู่ที่นี่นะครับ สิ่งมีชีวิต และดูว่าสิ่งแวดล้อมที่มากระทบสิ่งมีชีวิตนั้นมีอะไรบ้าง มีผลกระทบอย่างไร มีความปฏิสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับการแบ่งสาขาของวิชาชีววิทยากันบ้างนะครับ ว่าวิชาชีววิทยาจัดแบ่งเกณฑ์ตาม 1 สิ่งมีชีวิตที่ศึกษานะครับ อะไรบ้างที่นี้คือยกตัวอย่างมานะครับ Zoology สัตววิทยาศึกษาเกี่ยวกับสัตว์เนาะ Botany พฤกษศาสตร์นะครับ ศึกษาเกี่ยวกับพืช Microbiology จุลชีววิทยาศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับแบคทีเรียนะครับ fungi ต่างๆ Paleontology นะครับศึกษาเกี่ยวกับ สิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ บรรพชีวินวิทยา ชื่อภาษาไทยเนาะ ซึ่งในแต่ละสิ่งมีชีวิตพวกนี้นะครับ เราก็จะศึกษาได้หลายแง่มุมต่างๆกัน ซึ่งที่ยกตัวอย่างมาก็เป็นดังนี้นะครับ Physiology นะครับ ศึกษาเกี่ยวกับสรีรวิทยา เกี่ยวกับการทำงานของระบบอวัยวะต่างๆนะครับ Morphology ศึกษาเกี่ยวกับสันฐานวิทยา รูปพรรณสันฐานของสิ่งมีชีวิตนะครับ Anatomy กายวิภาคศาสตร์ ศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างของร่างกายนะครับ Histology นะครับ คือศึกษาเกี่ยวกับเนื้อเยื่อนะครับ Genetic ศึกษาเกี่ยวกับพันธุศาสตร์นะครับ Ecology เป็นการศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ส่วน Hematology ก็เป็นการศึกษาเกี่ยวกับเลือดต่างๆ นั่นเอง Cytology เป็นการศึกษาเกี่ยวกับเซลล์นะครับ ซึ่งแง่มุมที่ศึกษาตามนี้นะครับก็จะศึกษาในแต่ละสิ่งมีชีวิตไป นะครับ และยังมี 2 สาขาที่ support อยู่กับสิ่งมีชีวิตอยู่กับสาขาของวิชาชีววิทยาต่างๆ นั่นคือ Taxonomy และ Evolutionary Biology นะครับ Taxonomy คืออนุกรมวิธาน เป็นการศึกษาเกี่ยวกับการจัดหมวดหมู่สิ่งมีชีวิตนะครับ การตั้งชื่อของสิ่งมีชีวิต และการระบุชนิดของสิ่งมีชีวิตนะครับ และ Evolutionary Biology นะครับเป็นการศึกษาเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง ซึ่งสองสาขานี้จะสร้างความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ขึ้นมานะครับ ว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร โอเคครับ การศึกษาวิชาชีววิทยา เนื่องจากวิชาชีววิทยาเป็นสาขาหนึ่งของวิทยาศาสตร์ธรรมชาติทำให้การศึกษาวิชาชีววิทยา เพื่อให้ได้องค์ความรู้จึงมีพื้นของแนวปฏิบัติเพื่อสืบเสาะค้นหาให้ได้มาซึ่งคำตอบของปัญหา เรียกว่าระเบียบวิธีทางวิทยาศาสตร์นั่นเอง scientific method นะครับ ซึ่งสามารถสรุปออกมาเป็นไดอะแกรมคร่าวๆได้ ดังนี้ปึ๊บ เมื่อเราเจอปัญหานะครับ อันดับแรกเราต้องเกิดการสังเกตก่อน observation นี่คือการสังเกตนะครับ การสังเกตเป็นพื้นฐานที่ดีของนักวิทยาศาสตร์นะครับ อันดับ 2 คือการตั้งสมมติฐานนะ forming hypothesis นะครับว่า สิ่งที่เราต้องการจะศึกษานะครับ ควรจะมีผลมาจากอะไร 3 prediction นะครับ คือการทำนาย การตั้งเงื่อนไขขึ้นมาครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะครับ 4 experiment นะครับ คือ การทดลองนะครับว่าการทดลองเป็น การศึกษาทางวิทยาศาสตร์นะครับ ที่มีการกำหนดตัวแปรต่างๆ ควบคุมให้ได้ผลการทดลองที่สอดคล้องและ เปลี่ยนค่าเฉพาะสิ่งที่เราต้องการจะศึกษานะครับ แล้วก็ analysis คือการวิเคราะห์ข้อมูลว่าเมื่อที่เราศึกษากันมาทั้งหมดแล้ว มันคืออะไรบ้าง เมื่อ analysis หรือวิเคราะห์แล้วก็จะแบ่งเป็น 2 ทางว่า ผลนะครับ ไม่เป็นไปตามที่เราตั้งสมมติฐานเอาไว้ นะครับ หรือผลเป็นไปตามที่เราตั้งสมมติฐานเอาไว้ ถ้าไม่เป็นไปตามที่เราตั้งสมมติฐานเอาไว้เราก็จะลากกลับมาข้อนี้นะครับ ว่าเราอาจจะตั้งสมมติฐานใหม่นั่นเอง แต่ทั้งสองทางนี้สุดท้ายเราต้องแชร์นะครับ กดปุ่ม Facebook แชร์ให้เพื่อนๆรู้ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> นะครับ กดปุ่มแชร์ให้สังคมทางวิทยาศาสตร์ได้รับรู้นะครับ เผยแพร่ออกไปว่าเราได้ค้นพบอะไร หรือเราผิดพลาดเรื่องอะไรนะครับ โอเค ทีนี้ยกตัวอย่างแล้วกันเนาะ เอาอะไรดีรอบๆตัว สมมติ พัดลม พัดลมหยุดหมุน สมมตินั่งเป่าพัดลมอยู่ เป่าเป่าไปเป่าเป่ามาพัดลมหยุดหมุน observation พี่ก็คือสังเกตเห็นว่าพัดลมหยุด โอเค forming hypothesis ก็คือการตั้งสมมติฐาน พัดลมหยุดหมุน เนื่องจากมอเตอร์เสีย โอเค พี่ตั้งสมมติฐาน อันนี้จะเป็นประโยคบอกเล่านะครับ observation เสร็จแล้วก็ forming hypothesis เป็นประโยคบอกเล่า ทีนี้ prediction เป็นการทำนาย ถ้าพัดลมหยุดหมุน เพราะมอเตอร์เสียจริง แล้วถ้าเปลี่ยนมอเตอร์จะทำให้พัดลมกลับมาหมุนอีกครั้ง โอเค นี่คือการทำนายของพี่ experiment ก็คือเปลี่ยนมอเตอร์เลย ซึ่งก็น่าเป็นเรื่องใหญ่ พอสมควร เพราะตอนนี้ไม่มีเครื่องมือ อ่ะไม่ใช่ <laughs> โอเคเนาะ เมื่อเราทำการทดลองแล้วว่ามันเป็นไปตามที่เราตั้งสมมติฐานไว้หรือเปล่า ก็จะมา analysis พี่ก็ลองกดเสียบปลั๊ก แล้วก็กดพัดลมดู ถ้ามันหมุนโอเค result align with hypothesis ก็นั่นคือมันได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ เราก็จะแชร์ให้โลกรู้ว่าโอเค ถ้ามันหยุดหมุนอย่างนี้อย่างนี้นะ มันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดจากมอเตอร์เสีย แต่ว่าถ้าโอเค เมื่อเปลี่ยนมอเตอร์ไปแล้ว กดเปิดอีกครั้งหนึ่งก็ไม่หมุน แล้วก็อาจจะมาตั้งสมมติฐานใหม่ว่าไฟดับหรือเปล่า ซึ่งถ้าไฟดับมันก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เนาะ เราก็จะวน process นี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายเราก็ต้องแชร์ให้รู้อยู่ดีว่าถ้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ มันอาจจะไม่ได้เป็นมาจากมอเตอร์หยุดหมุน มอเตอร์เสียก็ได้ แล้วก็ต้องแชร์ให้คนอื่นรู้ต่อไปนะครับ อีกอันนึงที่ชอบมากเลยคือแผนภาพนี้ แผนภาพอันขวานะครับ Everybody knows scientific method คือทุกคนรู้ระเบียบการทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว ในสัญชาตญาณความอยากรู้อยากเห็นของเรานะครับ 1. Make an observation เด็กๆ เด็กตัวน้อยคนนี้ก็มองเห็นอะไรก็ไม่รู้สักอย่างเนาะ 2. Form a hypothesis ว่าถ้ากินเข้าไปมันจะเกิดอะไรขึ้น 3. Perform an experiment ทดลองเลย กินเข้าไป 4. Analyze the data ก็คือ วิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ว่า เฮ้ย อะไรเนี่ย 5. Report your finding กดปุ่มแชร์นะครับ ร้องไห้ครับ มันเปรี้ยวหรืออะไรสักอย่าง 6. Invite others to reproduce the result นั่นคือผลทางวิทยาศาสตร์นะครับ ต้องสามารถ repeat ได้หรือทำซ้ำได้นะครับ ก็เลยจะเอาไปให้เพื่อนกินตามนั่นเองเป็นเด็กดีมากนะ <laughs> โอเค ask the questions นะครับ ด้านซ้ายนี้ก็คือถามคำถาม do background research ก็คือดูหา research หางานวิจัยล่วงหน้าว่าเขาศึกษาอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่เราสงสัยไว้บ้าง แล้วก็ construct a hypothesis นะครับ ว่าเราก็จะ form ฟอร์มตัวไอ้นี้ขึ้นมา ตัวสมมติฐานขึ้นมา ทีนี้เราก็จะ test with an experiment ก็คือทดลองนะครับ ซึ่งในแผนภาพด้านซ้ายนี้ก็จะละเอียดกว่าหน้าเมื่อสักครู่นิดนึง คือมีขั้นตอนนี้ว่า procedure working หรือเปล่าว่ากระบวนการที่เราทำนั้นกับในขั้นตอนการทดลองที่เราทำการทดลองนั้น มัน work หรือเปล่า เราดูที่ขั้นตอนว่าเราทำถูกหรือเปล่า ถ้า no ก็คือไม่ work นะครับ ก็หาปัญหานะครับ troubleshoot แล้วก็ carefully check step by step นะครับว่าเราทำการทดลองได้ถูกต้องตาม step by step หรือเปล่า แล้วก็กลับไป test ใหม่นะครับ หรือว่าถ้าเรา procedure work แล้วก็คือตัวขั้นตอนในการทำของเรามัน work แล้ว yes โอเค analyze the data ก็คือวิเคราะห์เหมือนเมื่อสักครู่นะครับว่าผลเป็นไปตามที่เราตั้งสมมติฐานไว้ตอนต้น หรือผลไม่เป็นไปตามที่เราตั้งสมมติฐานไว้ตอนต้น ถ้าไม่เป็นไปตามที่เราตั้ง เราก็จะย้อนกลับมานะครับ construct a hypothesis ก็คือสร้างสมมติฐานใหม่นะครับ ก็คือเราก็จะดูว่า background research ล่วงหน้าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ตั้งคำถามใหม่ แล้วก็สร้างสมมติฐานใหม่ แล้วก็เริ่มการทดลองอีกครั้งอย่างมั่นใจนะครับ ทีนี้เราก็สุดท้ายก็ communicate results นะครับว่าสิ่งที่เราค้นพบพบอะไรบ้างนั่นเองเนาะเราก็ต้องแชร์ให้คนอื่นรู้ กดปุ่มแชร์ออกไป เพื่อนก็จะมากดไลค์นะครับ ไม่ใช่แล้ว <laughs> โอเค ไปต่อ แต่นะครับ เมื่อที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ flexibility หรือความยืดหยุ่นมีในระเบียบการทางวิทยาศาสตร์ มีในระเบียบวิธีทางวิทยาศาสตร์นะครับ บรรทัดนี้สีแดงๆสำคัญพอสมควร There is no formula for successful scientific inquiry นั่นคือไม่มีสูตรสำเร็จลับตายตัวใดๆ ในการสืบเสาะแสวงหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ No single scientific method with a rule book that researchers must rigidly follow ไม่มี scientific method นะครับ หรือระเบียบวิธีทางวิทยาศาสตร์ และหนังสือกฎเกณฑ์ใด ๆ ที่นักวิจัยต้องทำตามอย่างเคร่งครัดโดยไม่มีข้อขัดแย้งนะครับ As in all quests, science include elements of challenge, adventure, and luck, along with careful planning, reasoning, creativity, cooperation, competition, patience, and the persistence to overcome setbacks นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ วิทยาศาสตร์ก็ต้องขึ้นอยู่กับelements นะครับ ปัจจัยต่างๆนะครับ challenge ก็คือการท้าทายนะครับ adventure การผจญภัย มี luck มีดวงด้วย along with careful planning นะครับ ก็คือการวางแผนที่รอบคอบรัดกุมนะครับ การให้เหตุผล reasoning creativity นะครับ ความคิดสร้างสรรค์ cooperation ความร่วมมือ competition การแข่งขัน patience นะครับ คือความอดทน แล้วก็ persistence to overcome setbacks ก็คือความมีศักยภาพ ความอึดถึกทนที่จะทั้งหมดแล้วรวบรวมแล้วทำให้เราชนะอุปสรรคต่างๆได้นะครับ สุดท้ายแล้ววิทยาศาสตร์ก็คือ มีความยืดหยุ่นในตัวมันเอง ตราบใดที่เรายังมีจิตใจเป็นนักวิทยาศาสตร์ มีการทดลองและสิ่งที่เราทดลองไป มันทำให้เราได้รับความรู้นะครับ และ เราพิจารณาได้ว่าสิ่งที่เราทำไป มีผล มาจากตัวแปรตัวแปรเดียวนั่นคือมีผลจากสิ่งที่เราศึกษา เราก็ flexibility ก็คือความยืดหยุ่นก็จะมีในระเบียบการทางวิทยาศาสตร์ โอเค นะครับ เข้าใจตรงกันแล้ว ทีนี้ในขั้นตอนสังเกตและการทดลองนะครับ มีหลากหลายวิธีการ หลากหลายกระบวนการที่สามารถใช้ศึกษาได้ เราจะลงรายละเอียดอีกครั้งนะครับ ในตอนต่อๆไป เมื่อ ตอนต่อๆไปในบทนี้เราจะทำความรู้จักคร่าวๆก่อน เมื่อทีมตกนะครับ เมื่อเราเจอในบทต่างๆต่อไปนะครับ ในบทนี้เราจะรู้จักคร่าวๆก่อนว่ามีอะไรบ้างที่สำคัญสำคัญนะครับสำคัญจริงๆที่คัดมาในบทนี้ โอเคนะครับ กล้องจุลทรรศน์เป็นอุปกรณ์ไม้ตายของนักวิทยาศาสตร์นักชีววิทยานะครับ ใช้ศึกษาตัวอย่างที่มีขนาดเล็กไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้นะครับ ซึ่งมีหลายชนิดหลายแบบด้วยกันใช้แสง หรือใช้ลำอิเล็กตรอน น่าสนใจไหม ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเราอยู่ในบทต่อๆไปนะครับ ก็จะมีทั้งใช้แสงก็จะมีนะครับสองตานี่มีตาเดียวด้วย และอันนี้นะครับก็จะเป็นกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน ซึ่งก็จะมี 2 แบบเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกัน ซึ่งปัจจุบันนี้มีขนาดเล็กลงมากและขนาดเมื่อก่อนขนาดใหญ่มากนะครับอันนี้คือคอมพิวเตอร์ใช้ประกอบกัน นะครับ สีย้อมต่างๆ บางทีเวลาเราศึกษาอะไรต่างๆ ในกล้องจุลทรรศน์แล้วเราก็จะเห็นไม่ชัดเนาะใสๆ หรือเราต้องการจะเห็นอะไรบางอย่างชัดขึ้นเราก็จะเอาสีย้อมที่มีความเฉพาะต่อเจาะจงนะครับ ต่อโครงสร้างหรือต่อสารนั้นๆไปย้อม เช่น safranin O แล้วก็จะใช้ในกระบวนการย้อมแบคทีเรียนะครับ ให้มันติด cell wall ของแบคทีเรีย หรือว่าเอาไว้ใช้ย้อม cell wall นะครับ ใช้ย้อม cell wall secondary cell wall นะครับ หรือว่า พูดตอนนี้อาจจะยังงงเป็น ผนังเซลล์ทุติยภูมิของเซลล์พืชนะครับ เซลล์พืชก็จะมีผนังเซลล์แข็งๆเนาะล้อมรอบมันอยู่ ทีนี้ก็จะมีตัวอื่นอีกมากมายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะไปพูดกันทีหลังนะครับ เนาะ อุปกรณ์แลบต่างๆ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ในการทดลอง นะครับ ซึ่งอุปกรณ์แลบต่างๆ เหล่านี้เราก็จะ เจอในเคมีด้วย แล้วก็ใช้ในชีววิทยาด้วย นะครับ Petri dish จานเพาะเลี้ยงเชื้ออันนี้เราก็จะ ปกติก็จะใช้ในการเพาะเลี้ยงเชื้อแบคทีเรียนะครับ แต่มันก็จะมี คุณประโยชน์อีกมากมายเวลาทดลองนะครับ เอาไว้ เวลาทำสไลด์ นะครับ ตัดตัวอย่าง cross section ก็เอามาลอยในนี้ ซึ่งแล้วแต่ว่าเราจะประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็ test tube หลอดทดลอง การทดลองทางชีววิทยาบางอย่างก็ต้องใช้ นะครับ dropper หลอดหยดนะครับ flask ขวดรูปชมพู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้pipette เอาไว้ ทำอะไรสำหรับคนที่รู้จักทางเคมีแล้วก็ตามนั้นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักก็คือเอาไว้วัดปริมาตรสารนั่นเองเนาะให้ได้ปริมาตรที่ค่อนข้างแน่นอน นะครับ ทีนี้สรุปแล้วนะครับ อันนี้จะทิ้งไว้ให้อ่านนะครับ กด pause แล้วหยุดอ่านนะครับ ซึ่งเป็นสรุปที่พี่ทำออกมาเอง ซึ่งค่อนข้างจะโอเคกับมันอยู่นะครับ สรุปออกมาคร่าวๆ ให้อยู่ในสไลด์เดียว ซึ่งถ้ายังงงรายละเอียดก็กลับไปย้อนดูนะครับ กด pause แล้ว replay ได้ ทีนี้เนื้อหาในสไลด์เหล่านี้นะครับพี่ไม่ได้เป็นคนคิดขึ้นมาโดยตรงนะครับ เอามาเรียบเรียงเฉยๆ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีตามนี้นะครับ หนังสือ Campbell Biology นะครับ แล้วก็ My Biology Notebook ชีววิทยาจากมุมมองข้าพเจ้าครึ่งแรกนะครับ โดยพี่ธนาทองศรีคำหรือพี่สแตมนั่นเองนะครับ แล้วก็หน้าวิกิพีเดียนะครับ หน้าวิกิพีเดียภาษาอังกฤษเหล่านี้ แล้วก็ภาษาไทยด้วยนะครับ ขอขอบคุณแหล่งความรู้เหล่านี้นะครับ ที่ทำให้เกิดคลิปที่ 2 นี้ขึ้น โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็พี่ก็ขอจบคลิปที่ 2 เพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปที่ 3สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ